เก๊าท์คืออะไร ทำไมถึงเป็นโรคเก๊าท์ เรามักจะได้ยินถึงโรคเก๊าท์กันบ่อยๆใช่ไหมคะ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าโรคเก๊าท์คืออะไรและมีสาเหตุมาจากอะไร วันนี้หมอมีคำตอบมาให้ค่ะ โรคเก๊าท์นะคะ เกิดจากภาวะที่กรดยูริกในเลือดเนี่ยสูงติดต่อกันเป็นเวลานานจนตกตะกอนเป็นผลึกสะสมอยู่ตามข้อต่างๆของร่างกาย ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดบวมอย่างรุนแรงค่ะ ซึ่งกรดยูริกก็เปรียบเสมือนของเสียที่ร่างกายเนี่ยเหลือจากการกำจัดเซลล์ที่หมดอายุแล้วค่ะ และปัจจัยที่มีผลทำให้กรดยูริกในเลือดเนี่ยสูงขึ้นจนตกตะกอนเป็นผลึกได้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่าง ได้แก่ หนึ่ง การรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกสูงนะคะ เช่น เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเครื่องดื่มที่มีรสหวานค่ะ สอง อาการเจ็บป่วยที่ส่งผลต่อการสร้างเซลล์เพิ่มมากขึ้น เช่น โรคมะเร็ง โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมีย แล้วก็โรคสะเก็ดเงินค่ะ สาม อาการเจ็บป่วยที่กระตุ้นให้ร่างกายสร้างกรดยูริกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ลดความสามารถในการขับกรดยูริกออกจากร่างกายเช่นกัน เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคไตค่ะ สี่ นะคะ เป็นการใช้ยาบางชนิดที่ทำให้ไตขับกรดยูริกออกจากปัสสาวะได้ไม่ดีพอค่ะ เช่น การใช้ยาขับปัสสาวะ ยาต้านวัณโรค หรือว่ายาแอสไพรินขนาดน้อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ใครที่กำลังเป็นโรคเกาต์แล้วก็ต้องการปรึกษาหรืออยากใช้ยาสมุนไพรในการรักษา สามารถแอดไลน์ Poonrada Yathai ได้เลยค่ะ